เอาละครับคุณผู้ชมก็มาอยู่กับ real yulgang mobile เช่นเคยนะ โดยที่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาชีพดาบเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะ แล้วก็เป็นการเตรียมตัวนะครับเข้าสู่ patch เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนั่นเอง ซึ่งก็มีหลายๆคน spoil มานะครับว่านักดาบตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะครับก็ขอให้มันโหดขึ้นมาสักทีเพราะว่าหลายๆคนก็บ่นมานะครับว่านักดาบเนี่ยมันยังไม่เห็นความเก่งเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับนักดาบเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับที่มีค่าพลังชีวิตนะครับเกือบจะสูงที่สุดในเกมนะโดยที่นักดาบเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็มักจะมี เอช พี อยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น นะครับถึง สามแสนแปดหมื่น นั่นเองนะครับใครที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วยังมี เอช พี อยู่ในเกณฑ์นี้ก็ถือว่ายังโอเคนะครับแต่ว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่แม้ว่า เอช พี ของนักดาบเนี่ยจะไม่ได้สูงที่สุดในเกมนะครับแต่ว่ากลับกันนะค่าพลังป้องกันของนักดาบเนี่ยจะสูงที่สุดในเกมแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับค่าพลังป้องกันของนักดาบเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสามหมื่น เลยนะซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูได้จาก อันดับนะครับว่า พลังป้องกันเนี่ยของอาชีพไหนนะเยอะที่สุดนะครับชึบนะอันดับแรกนะครับอ่าก็เป็นนักดาบเหมือนกันเห็นไหมเขามีพลังป้องกันถึง สามหมื่นแปดพัน เลยนะแล้วก็ เอช พี เนี่ย สามแสนเก้าหมื่น เลยนะครับโอ้ยใครจะไปกดลงวะอย่างเงี้ยนะถึกมากๆนะครับแค่พลังป้องกันแตะที่ สามหมื่น เนี่ยก็แทบจะตีไม่เข้าแล้วนะครับ เอช พี ที่สูงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะต้องมาลุมนะถ้าจะเอาพี่คนนี้เขาลงเนี่ยนะอันดับสองก็จะเป็นนักดาบเหมือนกันนะครับเห็นไหมส่วนอันดับสามอันนี้เป็นทวนนะครับอ่าทวนเนี่ยจริงๆก็สามารถดันพลังป้องกันมาได้นะแต่ว่าทวนเนี่ยจะได้เปรียบตรงค่า เอช พี นะครับเห็นไหมค่า เอช พี เนี่ย ห้าแสน คุณผู้ชมโคตรเยอะเลยนะโอ้โห ต่อมานะครับมาพูดถึงทางด้านวิชาแล้วก็ปราณของนักดาบกันบ้างแล้วกันนะครับคือในเกมนี้เนี่ยวิชาของทุกอาชีพนะครับมันจะมี cooldown ที่เท่ากันนะแล้วก็ damage ที่เท่าๆกันนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ละ skill ของทุกอาชีพเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันแค่รูปของ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skill เท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันของวิชาของทุกอาชีพเนี่ยก็คือ skill ที่สองของทุกอาชีพนะครับซึ่งนักดาบเนี่ยจะเป็นวิชาดาบแยกศิลานะซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึนงงสามวินาทีนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดของทุกอาชีพแล้วนะครับเพราะอย่างอาชีพอื่นเนี่ยอย่างเช่น ทวนนะครับมันจะเป็นใบใช่ไหมอย่างธนูเนี่ยมันจะลดความแม่นยำอย่างหมอเนี่ยมันก็จะแค่ตรึงศัตรูไว้นะครับส่วนกระบี่เนี่ยมันก็จะแช่ศัตรูใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่าของกระบี่เนี่ยมันแช่เป็นหมู่หรือเปล่านะครับแต่ว่า stun ของดาบเนี่ยมันเป็นวงกว้างนะครับซึ่งกว้างมากๆเลยนะเนี่ยนะครับมันค่อนข้างกว้างเลยนะให้ดูนะครับชึบ เนี่ยมัน stun เป็นหมู่เลยนะคุณผู้ชม ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าของกระบี่เนี่ยมันแช่แข็งเป็นหมู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ของนินจาเองก็ stun ใช่ไหมผมคิดว่า skill stun เนี่ยของดาบแล้วก็นินจาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับใน skill ที่สองของทุกอาชีพนะส่วนทางด้านปราณนะครับปราณของดาบเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นปราณที่ มันจะเก่งเอา late game จริงๆเลยนะครับอย่างพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีมาให้นักดาบนี่ก็คือแย่เลยนะจะตีเบากว่านี้เลยนะครับยังดีที่มันมีให้นะครับส่วนความแม่นยำเนี่ยก็คือดีเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะสามารถยืนสู้กับกระบี่แล้วก็ยืนสู้กับธนูได้สบายๆเลยนะและก็แน่นอนนะครับปราณที่เจ๋งของนักดาบเลยเนี่ยหนักดังบรรพตนะครับไอ้ skill นี้นี่แหละครับหลังๆเนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะเพราะว่ายิ่งเราเลเวลมากขึ้นนะครับค่า เอช พี ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลเราใช่ไหมแล้วยิ่งเรามี skill นี้ด้วยนะครับ เอช พี เนี่ยมันก็จะบวกขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับรวมถึงพลังป้องกันด้วยนะครับพลังป้องกันเองก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเวลเยอะขึ้นนะถึงได้บอกเลยนะครับว่านักดาบเนี่ยมันจะเก่งช่วง late game นะครับเดี๋ยว skill นี้เนี่ยผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาพูดหลังจาก skill สะท้อนนะ อ่า skill สะท้อนนี่นะครับเป็น skill ที่เอาไว้ใช้หากินของนักดาบเนี่ยนะเพราะว่าเป็น skill เดียวนะครับที่เราสามารถเอาไว้ตอบโต้กับพวกอาชีพอื่นที่โจมตีหนักๆเข้ามาได้นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้คู่กับไอ้เจ้าอันนี้เนี่ยเห็นไหม คุมกรีซนะครับซึ่งคุมกรีซเนี่ยมันจะบวกค่า เอช พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สะท้อนความเสียหายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตรงนี้นะครับว่าค่าความสะท้อนเนี่ยของเราเท่าไหร่นะนี่เห็นไหมครับเนี่ย skill สะท้อนของเรานะครับจะสะท้อนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เมื่อใส่กับคุมกรีซเนี่ยเราจะสะท้อนขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าอีก ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมได้มาจากฉายานั่นเองนะครับทำให้นักดาบเนี่ยหลังๆเนี่ยผมว่าเก่งมากๆเลยนะท้อนแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ยืนได้นานมากๆเลยนะเรามาพูดอีกสองปราณนะครับที่เมื่อกี้ข้ามไปนะก็คือปราณทลายเกาะนะครับแล้วก็เงามืดลอบสังหารนั่นเองนะครับคือไอ้สอง skill นี้เนี่ยมันต้องพึ่งดวงนะครับในเลเวลเก้านะครับมันจะมีโอกาสอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับเห็นไหม สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับที่ปราณทลายเกาะนะครับจะมีโอกาส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดเกราะศัตรูเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิเลยนะซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเวลาทั้งในการฟาร์มมอนนะครับแล้วก็ในการ pvp นะโดยที่ผมเนี่ยลองสังเกตดูแล้วนะตั้งแต่ผมอัพขึ้นมาเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยคือมันติดบ่อยมากๆเลยตีมอนสักสองตัวเนี่ยจะติดสักหนึ่งครั้งถือว่าดีมากๆเลยนะซึ่งถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยในการ pvp แล้วเนี่ยเราจะยืนกันนานอยู่แล้วใช่ไหมครับ skill นี้เนี่ยก็จะออกบ่อยมากๆเลยนะจะทำให้นักดาบเนี่ยได้เปรียบในการ pvp มากๆยิ่งถ้าเกิดศัตรูเนี่ยใช้เวลา pvp กับนักดาบนานเกินไปเนี่ยก็จะโดนไอ้เจ้าปราณนี้เนี่ยรัวๆเลยนะครับซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเสียเปรียบมากๆเลยนะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill นี้นะครับเงามืดลอบสังหารมันจะเหมือนกับ skill เมื่อกี้เลยคือมีโอกาส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะสมมุติว่าเราโจมตีเข้าไป หมื่น เนี่ยนะครับมันก็จะบวกความเสียหายเข้าไป หนึ่งพันแปดร้อย นะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองโดยที่มันออกบ่อยมากๆเลยนะ skill นี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ายิ่งถ้าเกิดต้องมายืนยื้อกับนักดาบนานๆเนี่ยโดนในเจ้าสองปราณนี้เข้าไปนี่มีร่วงแน่นอนนะครับบวกกับโดนสะท้อนเข้าไปอีกเนี่ยผมว่าหลังๆนะครับนักดาบเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาตอนนี้นะครับในเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ายังสู้อาชีพอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับด้วยค่าพลังป้องกันที่ยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ค่า เอช พี ที่ยังน้อยอยู่นะครับทำให้เราเนี่ยเด้ง เอช พี ไม่ค่อยทันนะครับแม้ว่าเราจะใช้เจ้าขวดยาขวดใหญ่หรือว่าเนี่ยขวดกลางเนี่ยนะครับมันก็ยังเด้งไม่ค่อยทันนะเพราะว่าเลือดเรามันยังน้อยอยู่ใช่ไหมเราก็ยังไม่สามารถที่จะยืนชนศัตรูได้นานๆก็ต้องรอดู patch หน้านะครับว่าถ้าเกิดเลเวลเยอะขึ้นแล้วเนี่ยเลือดนักดาบเยอะขึ้นนะครับนักดาบเองก็จะยืนได้นานขึ้นนะแล้วทีนี้เนี่ย skill สะท้อนมันจะมีผลมากๆในการ pvp เลยนะครับเราจบทางด้านวิชาแล้วก็ปราณนะครับต่อไปนะครับเรามาพูดถึงคัมภีร์สุดยอดกันบ้างนะหรือว่าหลายๆคนก็จะเรียกว่า skill ลับนะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยนะครับกับ skill แรกอันนี้เนี่ยคือมัน cooldown ไวมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆครั้งในการ pvp เนี่ยคือมันช่วยชีวิตผมไว้หลายรอบมากเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเหลือประมาณห้าวินะครับกว่าเราจะสามารถกดปั๊มเลือดได้อีกทีนึงเนี่ยแล้วไอ้ skill นี้เนี่ยมัน cooldown เสร็จก่อนนะครับมันก็จะดูดเลือดนะซึ่งยื้อเวลาการตายของตัวเราได้เยอะมากๆเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถยืนสู้เพื่อยื้อเวลาในการไปกดยาได้นะครับส่วน skill ที่สองแล้วก็ skill ที่สามเนี่ยก็เป็น skill ที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะสำหรับนักดาบเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นต้องมีนะครับทั้งในการฟาร์มบอลหรือว่าในการสู้ pvp ไม่งั้นเนี่ยนักดาบเนี่ยมันจะไม่มี skill ไว้ทำ damage กับศัตรูเลยแม้ว่าวิชาเนี่ยมันจะ damage เท่าๆกับอาชีพอื่นนะครับแต่ว่าด้วยอาชีพของนักดาบเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีพลัง damage ตั้งต้นที่น้อยอยู่แล้วนะครับทำให้มันรีด damage ออกมาได้น้อยมากๆเลยนะถ้าไม่มี skill ลับหรือว่า skill สุดยอดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสู้อาชีพอื่นยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของนักดาบเนี่ยเท่าที่ผมลองถามจากหลายๆคนมาแล้วผมว่าเซตรองท็อปเนี่ยเหมาะกับนักดาบที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเซตนี้นะเพราะว่าเซตรองท็อปนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใส่ครบสี่เซตเนี่ยมันจะบวกอัตรา critical เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะซึ่งถือว่าดีมากๆเลยทำให้นักดาบเนี่ยสามารถรีด damage ออกมาได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับเซตท็อปเนี่ยจริงๆแล้วมันบวกแม่นยำใช่ไหมแต่ว่านักดาบเนี่ยมีปราณเพิ่มแม่นยำอยู่แล้วอัตราความแม่นยำตรงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับนักดาบเท่าไหร่เราไปปิดจุดอ่อนของนักดาบทางด้าน damage ดีกว่านะใส่รองท็อปดีกว่านะครับมันจะได้ cri ออกรัวๆนะต่อมานะครับเรามาพูดถึงทางด้านชุดแฟชั่นกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับชุดแฟชั่นที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับนักดาบเนี่ยมีอยู่ประมาณสามชุดนะครับชุดแรกนะครับก็คือชุดกรีดนั่นเองนะครับเนี่ยนะชุดที่ผมใส่อยู่นะครับคือมันก็จะเพิ่ม เอช พี ห้าร้อยนะครับ เอ็ม พี สามร้อย พลังโจมตีขั้นต่ำขั้นสูงสองร้อยนะครับแล้วก็ป้องกันเพิ่มขึ้นสองร้อยใช่ไหมแล้วก็ผลเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็คือ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สะท้อนความเสียหายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกได้ว่าเป็นชุดที่เน้นตั้งรับอย่างแท้จริงเลยส่วนอีกสองชุดนะครับก็คือไอ้เจ้าชุดนักดำน้ำแล้วก็ชุดอัศวินคุณผู้ชมก็สามารถลองไปดูคลิปรวมชุดแฟชั่นของเซิร์ฟไต้หวันได้นะครับที่ใต้คลิปเลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะกันนะครับในนั้นเนี่ยผมได้อธิบายทุกชุดที่มีในเกมไว้แล้วนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้เลยนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ชุดแล้วก็เอฟเฟกต์ของชุดไหนนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าในการ ไปตีบอสนะครับเพื่อจะมา drop เจ้าร่องรอยคัมภีร์ลับเนี่ยคือมันยากมากๆเลยนะพวกนี้เนี่ยที่ได้เป็นเศษๆมานะครับคือเราเนี่ยจะต้องทำ damage ให้มันติดหนึ่งในห้าของบอสใช่ไหมซึ่งนักดาบเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าโจมตีเบามากๆเลยนะต่อให้เราโชคดีนะครับเราได้กล่องมาสักรอบละ หนึ่งถึงสอง กล่องเนี่ยเราก็มักจะเปิดได้พวกเจ้ากล่องยุทธภัณฑ์นะครับซึ่งไอ้เจ้ากล่องพวกนั้นเนี่ยมันก็จะการันตีชุดแล้วก็ อาวุธไร้นามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่เคยออกอย่างอื่นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเก็บร่องรอยคัมภีร์ลับเนี่ยสำหรับนักดาบเนี่ยคือยากมากๆเลยนะครับ ยากจริงๆนะ เห็นไหมครับเนี่ยผมจะให้ดูนะคัมภีร์สุดยอดอ่าเนี่ยผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับ skill หนึ่งเนี่ยผมยังเลเวลสองอยู่เลยนะ skill สองก็เลเวลสองนะครับ แต่ว่า skill สามเนี่ยเลเวลสามแล้วนะ ต้องบอกว่าผมเนี่ยไปเกือบทุกรอบเลยนะ เกือบทุกรอบจริงๆนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ปนๆกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นะ ต่อให้ได้มาแล้วมันก็จะเปิดได้เจ้าพวกไร้นามนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยนะ ใครที่เล่นนักดาบก็ต้องอดทนหน่อยนะครับสำหรับพวก skill ลับนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนักดาบในเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ผมก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ เดี๋ยวพอผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันจะโหดขึ้นบ้างไหมหรือว่าอย่างไรนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ แล้วคลิปหน้าจะมาตอนไหนเนี่ยติดตามไว้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ